ครูนุตา
ตาขอโทษนะคะคุณวุฒิตาจะโทรหาแนตตี้แต่กดผิดค่ะ
เออ ครูนุตาโทรมาค่ะ
ครูนุตาเหรอ
ใช่ค่ะ ใครเหรอคะ
อ๋อก็ คุณครูยายตองไง นี่เขาไลน์มาบอกว่ายายตองไปก่อเรื่องที่โรงเรียนน่ะ
เดี๋ยวนี้ครูเขาติดต่อผู้ปกครองดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้เลยเหรอคะ
เขาก็คงเป็นครูที่ตั้งใจแล้วก็ รักในหน้าที่ของเขาละมั้ง ผมขอโทษที่ไม่เคยบอกคุณเรื่องกิฟ คุณไม่โกรธผมใช่ไหม
ฉันไม่โกรธคุณหรอกค่ะ เพราะว่า ตาเองก็มีฐานะอะไรที่ไม่ต่างกับกิฟเลย ตาจะไปเรียกร้องอะไรคุณได้อะคะ แล้ว กิฟนี่เขาเป็น เมียน้อยคุณมานานหรือยังอะคะ
ช่วงที่ผมต้องไปเป็นวิทยากรที่ต่างจังหวัดบ่อยๆผมกับเขาต้องทำงานใกล้ชิดกัน วันหนึ่ง ผมไปดื่มฉลองกับทีมงาน แล้วกิฟ เขาใช้โอกาสนั้นเข้าหาผม ผมก็เลยต้องรับผิดชอบเขา แต่ผมกับเขาห่างกันสักพักแล้ว ผมคิดว่าเขาจะหยุด ไม่คิดว่าเขาจะมาถึงที่นี่
แล้วอย่างนี้คุณจะทำยังไงต่อไปอะคะ เพราะว่าดูท่าแล้วเนี่ย กิฟเขาคงไม่ยอมเลิกกับคุณง่ายๆแน่ๆ
เรื่องกิฟคุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะจัดการเอง ส่วนเรื่องที่เดือนให้คุณย้ายออกไป คุณไม่ต้องไปไหน คุณเป็นเมียผม ผมก็ต้องรับผิดชอบคุณเหมือนกัน
แต่ว่า คุณเดือนเขาจะยอมเหรอคะ
ก็ถ้าเขาอยู่ที่นี่กับคุณกับผมไม่ได้ เขาก็ต้องเป็นฝ่ายออกไปเอง
อย่าให้ต้องร้ายแรงขนาดนั้นเลยค่ะ ยังไง ตาเองก็เป็นแค่เมียน้อย ส่วนคุณเดือนน่ะเขาก็เป็นตัวจริงของคุณอยู่แล้ว
ผู้หญิงทุกคนที่เป็นเมียผม ผมไม่เคยแบ่งแยกว่าใครจะเป็นเมียหลวงหรือเมียน้อย ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
ตาขอบคุณคุณวุฒิมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติตา ตาคิดไม่ผิดเลยค่ะที่ฝากชีวิตไว้กับคุณ คุณจะมาโทษตาทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเลือกเอง ที่จะไม่ต่างคนต่างอยู่
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาใส่ความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกทีที่เคยเป็นของเรา